แค่กดเอง
หลายครั้งแล้วนะไม่
คนเราอาบน้ำมันก็
ใช่โอ้ยมันก็เช็ดตัวข้างในดิจะออกมา เปียกข้างนอกทำไมอ่ะ
เอาคนเราเออออกมามันต้องส่องกระจกนิดนึงไหมถึงจะไม่ทำเธอก็ทำ
ว่ามันต้องแห้งก่อนปะตัว
เดี๋ยวเราอาบเสร็จเราก็เช็ดให้ก็ได้
ต้องเช็ดตอนนี้เลยดิ
ขี้เกียจเล่นเกมอยู่
ขี้เกียจแล้วคนข้อต่ออ่ะ
มา เช็ดให้
ไม่ต้องไปทำให้มันเลยมันทำเองดิ
เออเป็นไรเนี่ยไหนมา
มันทำอะไรมันสะอาดแล้วไง
พาไปดูหน่อยตรงไหนเป็นอะไรบ้างตอนนี้ ไหนตรงไหน ไหนมันมีตรงไหน
ก็มันสะอาดไปแล้วก็ทีหลังก็ทำความสะอาดด้วยได้ป่ะ
จะพูดอะไรก็พูด
ก็ใช่ไงก็เดี๋
มันไม่ใช่ให้มันแบบสกปรกอย่างเงี้ย
ไปตามสบายเลยตามใจเธอยังเป็นแบบนี้ประชดแบบนี้คงไม่ต้อง
ยวทำไง
เราอาบน้ำให้เธอไหม
ทำไรแม้ว่าเธอพูดลอยลอยแต่เหมือนคอยใครมารับไปคงเป็นฉันสินะอีกแล้วสินะเธอไม่เคยวางใจ
อีฟอีฟ
Sorry ไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษทีเรื่องนั้นเสียอย่างเรื่องนี้เสียอย่าง
อีฟเจออีฟ เจอ
Baby girl I'm sorry
อีฟ เอาอาบไหมเนี่ยทุกอย่างเป๊ะหมดแล้ว
Hey hey sorry ไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษทียอมเธอไปแล้วในตอนนี้
แล้วเดี๋ยวคราวหน้า สัญญา
อย่าประชดกันเลยคนดี